บนที่ปู่ภูมิให้
อืม
เก้าหกหนึ่งอ่ะ
เออ
ที่ถุงเงินจำได้
เอา ถุงเงินคิดถึงแม่แนนครับ เอฟ ซี ครับผมแม่แนนอยู่อยู่อยู่ทางใต้ นะครับเนาะอยู่
ถุงเงินคิดถึงมิเนนมาก
เออคิดถึงแม่แนนมากไม่เจอแม่แนนนานแล้ว
ครับ ครับ
ทำไมไม่ไปหาแม่แนนนะคิดถึง
เมื่อไหร่ขอพาเจน่าหน่อย
เอาไปทำไมลูก
ผ้าพาเจน่าเช็ดน้ำตาถุงเงินถุงเงินคิดถึงมิเนน
เออ เอา เอออยู่ไหน
พาเจน่าอยู่ตรงนั้นน่ะของพี่ของเงินไม่ใช่อยู่ข้างล่าง
อืม
ที่ของพี่เฮียงพับเอาไว้นั่นน่ะ
อืม
ครับ
อืม
ขอพาเจน่าหน่อย
อืม
ครับผม
ร้องไห้เหรอ
คิดถึงมิเนน
คิดถึงแม่แนนอ้าวเอา
ครับ
ครับอืม
ผมคิดถึงแม่แนนมาก
เออ ไม่ต้องไม่ต้องร้องไห้เพราะว่ายังไงก็เลขของถุงเงินเข้าอยู่แล้วนี่
แล้วตรงนั้นคิดถึงแม่แนนอ่ะ
เออ แม่แนนฟังอยู่หรือเปล่าอืมแม่แนนครับอืม อ่าเพราะว่าถุงเงินคิดถึงว่างั้น
ถุงเงินคิดถึงแม่แนน
อืม
แม่แนนทำไมไม่โทรหาถุงเงินเลย
อ่า
แม่แนนครับทำไมไม่แม่แนนไม่คิดถึงถุงเงิน
อืม เออ
ถุงเงินคิดถึงแม่แนนมากเลยนะ
เหรอโอ้เอาคิดถึงแม่คิดถึงเนี่ย
ครับ ครับ
แม่แนนละครับ เอฟ ซี ครับผมแม่แนนนี่อยู่ อยู่ที่นราธิวาสนะครับ เอฟ ซี ครับผม อ่า
ถุงเงินไม่หาแม่แนนแม่แนนไม่รู้ว่าถุงเงินไป
เออ เออเพราะว่าไลน์ก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
นะครับเบอร์โทรยังอยู่นะครับเบอร์โทรของ ของน้องถุงเงินจำได้ไหมเบอร์โทรน้องถุงเงินเนี่ย
ถุงเงินจำไม่ได้
อ้าว แล้ว อยู่ในโทรศัพท์
คิดถึงแม่แนนแม่แนนไม่โทรหาถุงเงิน
เออ เออ เอา แม่แนนแม่แนนฟังอยู่หรือเปล่าเออแม่แนนฟังอยู่โทรหาถุงเงินหน่อยนะ เบอร์โทรถุงเงิน
ครับ
อ้าวเบอร์โทรถุงเงิน
แม่แนนครับถุงเงินถุงเงินจะบอกแม่แนนเก้างวดนะ
เออ
แม่แนนฟังถุงเงินอยู่ไหมอะ
เออ
เอฟ ซี ครับถุงเงินไปกองสลากเมื่อคืน ถุงเงินได้เลขมาให้
อืม อืม
ถุงเงินได้ ได้หนึ่งหกนะ แล้วก็ข้างบนที่ปู่ภูมิให้
อืม อืม
เก้าหกหนึ่งอ่ะ
เออ
ที่ถุงเงินจำได้นะถุงเงินดูกับปู่ภูมิอยู่อ่ะ
อ่าเหรอเอออืม
ใช่ ถุงเงินดูกับปู่ภูมิว่าถุงเงินให้เก้าหนึ่ง
อืม อืม
เก้าเก้าหกหนึ่งน่ะที่ของปู่ภูมิให้
เออ เออ
ปู่ภูมิเขียนใส่กระดาษใช่ไหมถุงเงินก็ไปดู
เออ
ถุงเงินก็จำได้ก็มาบอก
อืม
แล้วถุงเงินของถุงเงินก็ก็มันเข้าสองตัว
อืม เออ
ถุงเงินไม่เห็นนึกว่าแต่มันมันเห็นศูนย์มันก็นึกว่าเป็นเป็นหกอ่ะ
อืม
ถุงเงินก็เลยบอก
นะ
ไปอย่างนั้นก็บอกหกศูนย์หกอ่ะ
เออ
ทำไมไม่บอกศูนย์หกทำไมไม่บอกเก้า เก้าห้าเก้าหกอ่ะทำไมไม่บอกอย่างนั้นถุงเงินมองไม่เห็น
เหรอ
ฮะ
เอาทุกมันมองไม่ชัดเหรอ
ฮะ
อืมทุก
ปู่ภูมิก็บอกดูดีๆดูดีๆถุงเงินก็ไม่ดูดีๆ
อืม
ถุงเงินก็ว่ามันได้แล้วถุงเงินก็รีบบอกมา
เออมัวแต่หิวข้าว
มันหิวขนม
เออหิวขนม
ฮะมันได้กินขนม
อืม เออ
ก็ปู่ภูมิเลยไปดูให้ใหม่
อ่า อ่ายกให้ เอฟ ซี ดูหน่อยลูกอืมอ้าวอันนี้
ครับ คิดถึงไม่แนนนะ
อ่าคิดถึงแม่แนนเด้ออืม
ครับ
อ่า เอฟ ซี ครับผมอันนี้เป็นเลขของน้องถุงเงินนะครับไปที่กองสลากได้มาคือ
ครับ
เก้าหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งหกนะครับตัวที่เก้าเจ็ดศูนย์นี่คือน้องถุงเงินให้ตั้งแต่ต่องวด นะครับน้องถุงเงินก็เคยมาย้ำแล้วก็ได้มาหกตัวคือหกศูนย์หกเก้า เจ็ดศูนย์ครับเอฟ
ครับ
ซี ผมก็มีหกเก้าอยู่ตรงกลางพอดีครับแต่ที่จริงแล้วน้องถุงเงินว่ามันเป็น เก้า หกเก้าหกเก้านะครับเจ็ดศูนย์แต่น้องถุงเงินเห็นเก้าเป็นศูนย์ครับ เอฟ ซี ผมก็เลยมันก็ได้ถูกแค่สองตัวบนสองตัวล่างนะครับอันนี้คือเลขน้องถุงเงินที่ได้มาครับ เอฟ ซีครับผม
ถุงเงินบอกเก้างวดนะ
โอ้ถุงเงินจะให้เก้างวดงวดนี้เป็นงวดแรกใช่ไหมลูก
ใช่ครับถุงเงินจะให้เก้างวด
อ่า อ่าในภาย
เดี๋ยวเดี๋ยวถุงเงินจะไปกับปู่ภูมิกับปู่กว้าง
อืม
ปู่กว้างก็จะให้แล้วนะปู่กว้างก็นั่งได้แล้วแต่ก็ยังไม่ได้เขามาไม่ทัน
โอ้ เออ โอ้อืม
เขาได้แล้วนะเขาไปอยู่ที่ปู่ ปู่ขาวอ่ะเขาบอกเขาได้แล้วเขาได้เขาได้สามตัวเลยนะ
เออ เออเหรอ
ใช่เขาได้สามตัวมาให้พ่อไหวเลยแต่พ่อไม่ได้ออกคลิป
เออแล้ว มันได้โอ้ได้สามตัวมาให้แต่ไม่ได้ออกคลิป
ครับเขาให้เขาบอกว่าเก้าหกเก้า
เอ้า โอ้
เขาได้บอกว่า ได้ได้ปลามาแล้วก็ก็มีมีเลขในปลา
เออ
เขาก็เลยบอกว่าจะให้ไม่ยังไม่ยังไม่เห็นไม่เห็นปู่
โอ
ก็เลย้ไม่ให้
อืมต้องให้มิเฮียงไปเอาที่ปู่นั่นเหรอ
ก็ให้เขาบอกว่าให้ให้ไม่ยังไปเอากับปู่ไม่ยังไม่ไปไงปู่บอกว่าให้ไม่ยังไป
อ๋อ เออ
ก็พ่อก็ไม่พาไม่ยังไปไง
อ๋อเอางวดนี้งวดแรกน้องถุงเงินให้เข้าสองตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ครับ
ฮะ
อืมอ่ามาลูกเอฟ
ก็ปู่
ซี เห็นนะ
ปู่ปู่กว้างให้พ่อไหวสามตัว
อืม อืม
ก็บอกให้ไม่ให้ไม่ไม่ยังไปหา
เออ
พ่อก็ไม่ไม่ยอมไป
เออ
เข้าไปก็ได้เลยนะสามตัว
อ๋อทำไมปู่ไม่มาเองล่ะลูก
ปู่เขาไม่มาก็บอกให้ไม่ยังไปไงก็บอกพ่อไหวอยู่แล้วอ่ะ
อ๋อ เออ
บอกว่าให้ให้ไม่ยังไปหาปู่กว้าง
อืม เออ
มันก็บอกอย่างนี้พ่อไหวก็ไม่ฟัง
เหรออืม
ก็บอกไปทำไมไปทำไม
อืม
ก็ก็ปู่กว้างบอกแม่ทำไมไม่มา
เออ
แม่ก็ไม่มา
อืม
เขาบอกว่าปู่ได้ทั้งสามตัวนะเก้าหกเก้าเลย
เออ แล้วเหรอโอ้
ใช่ ก็ก็พ่อมาให้ไม่เฮียงไป
อืม
ก็บอกแล้วเมื่อวานได้ยินไหมถุงเงินบอกอ่ะ
เออบอกอยู่บอกถุงเงินบอกให้
ก็บอกแล้วไงบอก
บอกไม่เฮียงไปหาอยู่พ่อไม่ได้พาไป
บอกให้ไม่เฮียงไปหา
อืม
ก็พ่อก็ไม่ไป
อืม
ก็ก็เหมือนนั้นก็ได้ เอฟ ซี ได้หมดเลย
เออได้ทั้งสามตัวเลย
ใช่
อืม
แล้วแล้วปู่ปู่กว้างบอกจะให้มันสิบเจ็ดงวดไปเลย
ฮะ
ให้สิบเจ็ดงวด
ปู่กว้างจะให้สิบเจ็ดงวด
ใช่เขาบอกว่าบอกพรรษาแล้วเขาจะให้สิบเจ็ดงวด
เออ อืม
เขาบอกเหมือนเดิมปีทั้งปีเลย
เออเออ โอ้โห
เขาบอกงี้ถ้าคนไหนไม่เชื่อปู่นะช่างมัน
เออ เออ เออ
ปู่ไม่สนปู่บอกให้ให้
เอออืม
ปีที่แล้วน่ะมันให้มันมันไม่ซื้อ
เออ เออเออใช่ใช่อยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมตอนนั้นปู่กว้างให้สิบเจ็ดงวด
อ้าวก็ไม่ ก็บอกแล้วไม่
เข้าสองตัวบนสามตัวอยู่งั้นครับแต่ไม่มีคนซื้อไม่มีคนตาม
ไม่ให้ ตอนนี้จะให้มันสิบเจ็ดงวดปู่ว่าอย่างนี้
อืม ครับ
เมื่อวานก็ไปนะปู่ไหวได้สามตัวแตกเลย
เหรอ
ใช่ก็ปู่กว้างให้เก้าหกเก้า
เออ
ปู่กว้างบอกงี้
เออ
ทำไมไม่มาปู่ให้แล้วสามตัวทำไมไม่มา
โอ้ให้แล้วแต่ไม่ไป
อย่างนั้นเอฟซีได้ทั้งเยอะ
ให้ไม่ไปให้ให้แล้วแต่ไม่ไปเอา
ใช่ ใช่
โอ
ก็ก็พ่อไหวก็ถุงเงินบอกพ่อไหว
้ อืม
ปู่กว้างให้ไม่เฮียงไปหา
อืม
พ่อก็ไม่ให้ไม่เฮียงไปจริงไหม
เออเออใช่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 อืม
ที่ถุงเงินพูดอ่ะ ก็พ่อพูดจริงไหม
อืมใช่ใช่ลูกใช่เออ
พูดจริงนะ ถุงเงินพูดอย่างนั้นนะ
เออ เออ
ไม่ใช่ไม่เฮียงนะพูดอ่ะถุงเงินพูดนะ
เออ ใช่อืมนะ
ครับ
เออ ครับ อ่ามี เอฟ ซี โทรเข้ามาครับผมกำลังไลฟ์สดอยู่ครับแม่ครับมีอะไรครับผม อืม
กำลังไลฟ์สดอยู่บ่จ้า
ครับ
กำลังไลฟ์สดถุงเงินอยู่
อืม กำลังไลฟ์สดถุงเงินอยู่ทางดูทางไลฟ์สดนะ อืม
จ้า
ครับอืมอืมอ่าโชคดีบอ อืม
ก็ดีอยู่
โอ้ยินดีด้วยครับยินดีด้วยเอาดูทางไลฟ์สดเด้อ
ก็ว่าจะ ก็ว่าจะขอเลขบัญชีนะ
ครับผมครับอืม
วันที่หนึ่งถึงวันที่หนึ่งเขาของเงินก็ ออกไลฟ์สดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ใช่ไหม ก็คอยดูนะถุงเงินจะให้อย่างนั้นน่ะ
อืม เออ
ก็หาเงินให้อย่างนั้นแล้วก็เข้ากระตุกเงินไปกองสลาก
อืม เออ
ก็จะให้สามตัวแตก
อืม
ให้สามตัวให้ปู่ภูมิให้
เหรออืมเออ
ใช่พ่อไหว แล้วก็
อืม
แล้วก็อันนี้นะพ่อไหว
เออ
แล้วแล้วแล้วก็ขอ ให้ไม่แน่โทรหาของเงินอีกหน่อยนี่พ่อไหวอ่ะ
ฮะ ไอ้แม่แนนแม่แนนโทรหาเอาแม่แนนครับแม่แนนดูอยู่ไหมถ้าแม่แนนดูอยู่จดเบอร์โทรศัพท์ของน้องถุงเงินนะ
อ้าว ไม่แน่ไม่โทรหาของเงินเลยอ่ะ
เออ เอาแม่แนน ศูนย์แปดหนึ่ง ดูดูอยู่เปล่าเนี่ยแม่แนนดูอยู่หรือเปล่า
ไม่แน่ไม่โทรหาเงินของเงินโกรธแล้วนะ
อืม เออแม่แนนทักมาเลย ศูนย์แปดหนึ่ง
ของเงินโกรธให้ไม่แน่แล้วอ่ะ ไม่แน่ไม่คิดถึงของเงิน
สี่ห้าสอง สามศูนย์ห้าเก้า อ่าทวนอีกครั้งครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
แม่แนนไม่โทรหาของเงินเลย
สี่ห้าสอง สามศูนย์ห้าเก้า ของน้องถุงเงินนะครับของแม่ แม่แนนโทรมามาด่วนเลยนะครับ อืม
ครับผมแม่แนนโทรหาของเงินหน่อยนะ ของเงินไปหาตั้งหลายครั้งแม่แนน
เออ
คุยกับแม่แนนไม่ได้
อืมครับอืม
ต้องแม่แนนโทรมาหาของเงินนะจะได้ยินเสียงแม่แนน
อ่าครับผมเอาถ้าใครไม่ได้ก็เอางวดต่อไปนะครับพี่ครับผม เพราะว่าน้องถุงเงินจะให้เก้างวดงวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างแล้ว นะครับอืม
ของเงิน
อ่า